สวัสดีครับเราแฟนคลับวันพีชทุกท่านเลยนะครับในวันนี้เราก็จะมาพูดถึงตัวเต็มของมังงะวันพีชที่เรายังไม่ได้ทำก็เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันว่าในตอนที่ 1157 เนี่ยมันจะมีเนื้อหาอะไรกันบ้างในตอนนี้เนาะก่อนอื่นเลยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็ถ้ากดแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มกันได้เลย ซึ่งตอนนี้มันจะมีชื่อตอนว่าบาร์ของแช็กกี้ในตำนานหรือว่าบาร์ในตำนานใช่ไหมก็เดี๋ยวหน้าปกเนี่ยเราก็จะได้เห็นแล้วใช่ปะว่ายามาโตะเนี่ยเขาได้มาไหว้หลุมศพคนคนหนึ่งนะครับคือมีการระบุไว้ว่าเขาคือวีรบุรุษผู้ต่อสู้ไคโดเพื่อที่จะปกป้องหมู่บ้าน แต่ก็ตายไปโดยที่ไม่เหลือแม้แต่ศพเลย นี่คือหลุมศพที่คุริใช่ไหมก็อย่างที่เราได้ติดตามกันมาใน mini story นะครับส่วนในเนื้อเรื่องหลักเนี่ยก็จะปรากฏขึ้นมาที่วัดในสังกัดสมาพันธ์การกุศลนานาชาติพุทธโคโลนีใช่ไหมก็มีการแบบโวกเวกโวยวายเลยว่าขนของออกมาให้หมดเงินมหาศาลเลยนี่หว่าอะไรทำนองเนี้ยซึ่งปรากฏแล้วมันกลายเป็นกลุ่มโจรสลัดล็อกใช่ไหมที่มาปล้นเงินของวัดนะครับเรียกได้ว่าบาปกันมากเลยกลุ่มนี้ ซึ่งหวังจือนะครับหรือว่าโอโชกุนะครับเขาก็ได้มีการพูดออกมาในตอนนี้ด้วยใช่ไหมว่าขอบใจมากเลยนะทางเนี้ยรับไว้เรียบร้อยแล้วใช่ไหมเขาก็สั่งให้พวกพ้องเขาเนี่ยถอนกำลังออกมาใช่ปะแล้วเราจะได้เห็นว่ามีพระที่อยู่ในสมาพันธ์การกุศลเนี่ยเขาได้บอกว่าได้โปรดหยุดเถอะครับนั่นเนี่ยมันเป็นเงินบริจาคให้กับพวกเด็กผู้ยากไร้เลยนะ แล้วบิ๊กมัมที่ในเวลานั้นเนี่ยเป็นกลุ่มล็อกแล้วใช่ไหมเขาก็เลยได้บอกว่าอย่ามาแหลไปหน่อยเลย เพราะว่าเขาเนี่ยไม่เคยเห็นเอาไปให้จริงใช่ไหมมันถึงได้มากองสุมกันอยู่ที่นี่ไม่ใช่งั้นหรอคือบิ๊กมัมเขาพูดในทำนองแบบนี้ใช่ปะหลังจากนั้นเราจะได้เห็นเสียงคนคนนึงเนี่ยเรียกขึ้นมาว่าเฮ้ยหวังจือเฮ้ยปล่อยลิฟต์ตัวสุดท้ายเนี่ยลงมาให้หน่อยพวกเรายังติดอยู่ใต้ดินอยู่เลยใช่ไหมเราจะได้เห็นว่าคนที่ติดต่อมาเนี่ยคือผ่านแมลงสื่อสารมาใช่ปะหวังจือเขาเลยได้บอกว่าหนวกหูจริงเฮ้ยชิกิชิกิเองเนี่ยคือทำหน้างงเลยใช่ไหมแล้วเขาก็เลยบอกว่าจริงด้วยสิฉันลืมไอ้เจ้าพวกนั้นไปเลย คือเหมือนลืมหนวดขาวแล้วก็ไคโดเนี่ยอยู่ในหลุมใช่ไหมบวกกับว่าชิกิเนี่ยมันได้โยนระเบิดลงไปด้วยใช่ไหมแล้วมันก็เลยได้บอกว่าลาขาดละเท่านี้เนี่ยส่วนแบ่งเนี่ยก็เพิ่มขึ้นมาแล้ว คือมันกะฆ่าหนวดขาวกับไคโดไปเลยนะครับพอหลังจากที่แรงระเบิดเนี่ยเกิดขึ้นใช่ปะภาพเนี่ยจะตัดมาที่พวกพระใช่ไหมพวกพระเนี่ยเขาบอกว่าไอ้เจ้าพวกเนี้ยมันรู้เรื่องธุรกิจลับๆของพวกเราหมดแล้ว กองทัพเนี่ยยังไม่มาอีกหรือยังไงอีกไม่นานเนี่ยก็น่าจะถึงแล้วมั้งคือก็มีพระเขาโต้ตอบกันไปกันมาเนาะเพราะว่าดูเหมือนจะเรียกกองทัพเรือเนี่ยมาช่วยใช่ปะซึ่งดูเหมือนคนที่เป็นหัวหน้านะครับเขาก็จะบอกว่างั้นก็อย่าปล่อยให้พวกมันหนีไปได้ก็แล้วกันพวกนักบวชที่เป็นเหมือนลูกน้องเนี่ยเขาก็เลยได้บอกว่าครับท่านสังฆราชต่อมาเราจะเห็นว่ามีลูกกรงเนี่ยคือถูกปล่อยลงมาปิดประตูไว้ใช่ปะก็มีการสั่งไว้แหละว่าปิดตายวัดนี้เลยก็ได้มิดบักกิ้งนะครับหรือว่าสตุชชี่เนี่ยเขาได้บอกว่ามีกรงเหล็กด้วยงั้นเหรอบิ๊กมัมเองที่ในเวลานั้นเนี่ยเขาก็ตามมาติดๆใช่ปะเขาก็เลยได้บอกว่าคิดจะขังพวกเขาไว้ในนี้ใช่ไหมพังมันเนี่ยก็สิ้นเรื่องแล้วหลีกไป บักกิ้งนะครับคือเขาพยายามที่จะพังไอ้ประตูเหล็กนี้ใช่ปะสุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็เกิดแผ่นดินไหวใช่ปะเราจะเห็นว่าเกาะนี่คือบิดรูปเหมือนในมารินฟอร์ดเลยนะครับซึ่งทุกคนเนี่ยต่างตกใจว่าแผ่นดินไหวเนี่ยมันเกิดขึ้นมาได้ยังไงใช่ปะแล้วก็มีคนบอกว่าเฮ้ยไม่สินี่มันแผ่นดินไหวฝีมือของเจ้านั่นแง่ๆเลยก็หมายความว่านั่นก็คือฝีมือของนิวเกตหรือว่าหนวดขาวนั่นเองเพราะว่ามันทำให้ทุกคนที่กำลังหนีเนี่ยตกลงมาหมดเลยนะครับซึ่งตรงนี้มันก็เลยทำให้เราเนี่ยต้องผิดหวังนะครับกับผลปีศาจที่เราเคยคาดการไว้ในคลิปก่อนหน้านี้ว่าล็อกมันอาจจะอยากได้ผลของหนวดขาวหรือเปล่าแล้วเรามองว่าหนวดขาวในเวลานั้นเนี่ยน่าจะยังไม่มีผลปีศาจหรือว่าพลังของผลปีศาจใช่ไหมแต่สุดท้ายเนี่ยก็กลับมีขึ้นมาได้นะครับตรงนี้ก็เท่ากับว่าเราคาดการผิดไปในการวิเคราะห์ครั้งนั้นใช่ปะพอกลับมาในเนื้อเรื่องเนี่ยไคโดรู้สึกอิจฉานะครับแล้วก็อยากได้พลังแบบหนวดขาวเหมือนกันซึ่งต้องบอกก่อนว่าคือการที่หนวดขาวเนี่ยสร้างขึ้นแผ่นดินไหวแบบนี้มันทำให้วัดถล่มเลยนะครับต่อมาเราจะได้เห็นว่าหนวดขาวเนี่ยมีการบอกไคโดไว้ว่าเอ้ยแกเนี่ยอยากได้พลังพิเศษใช่ไหมก็เลือกให้มันดีๆก็แล้วกันนะเพราะว่ามันเนี่ยจะติดตัวแกไปชั่วชีวิตเลยนะเว้ยไคโดเนี่ยมันก็เลยบอกว่าเอ้ยก็จริงของนายเหมือนกันนะเคียวเองนะครับหรือว่าทางด้านขวานเงินเนี่ยเขาก็ติดอยู่ในหลุมกับไคโดแล้วก็ทางด้านหนวดขาวด้วยใช่ไหมเขาก็เลยได้พูดออกมาหลังจากที่หลุดออกมาจากวิกฤตตรงนั้นได้เขาบอกว่าเฮ้ยคิดว่าใครวะที่มันหักหลังพวกเราใช่ป่ะและชิกิเนี่ยมันลอยขึ้นซึ่งเราเนี่ยก็จะได้รู้แล้วว่าชิกิเนี่ยมันมีผลปีศาจของมันมาตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะครับพอหลังจากที่ชิกิลอยขึ้นใช่ไหมเคียวมันก็เลยบอกว่าเฮ้ยแกเองใช่ไหมชิกิที่เป็นคนโยนระเบิดลงไปใช่ป่ะชิกิมันก็ทำหน้าแบบเยาะเย้ยว่าโอ้เคียวคุงยังมีชีวิตอยู่งั้นเหรอฉันเนี่ยเป็นห่วงพวกนายแทบแย่เลยนะหลังจากนั้นเราจะตัดมาที่ล็อกแล้วก็กัปตันจอนนะครับล็อกเนี่ยเขาได้บอกว่าเฮ้ยมัวทำอะไรกันอยู่วะพวกแกทุกคนรีบๆกันหน่อยจะได้ไหมเคียวเนี่ยกำลังแบบว่าทะเลาะกับชิกิเลยว่าวันนี้แกต้องตายอะไรทำนองนี้ใช่ป่ะล็อกก็เลยบอกว่าสมบัติเนี่ยปลอดภัยดีใช่ไหมอย่าให้ตกหล่นนะเว้ยกันซุยนะครับเขาก็ได้บอกออกมาเหมือนกันว่าไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องนั้นเลยใช่ป่ะและกัปตันจอนเนี่ยเขาก็เลยเรียกล็อกว่าเฮ้ยล็อกแกลองดูทะเลรอบๆดูสิซึ่งกองทัพเรือเนี่ยคือมันมาล้อมเรือของล็อกแล้วก็ล้อมเกาะนี้แล้วเป็นที่เรียบร้อยใช่ป่ะกัปตันจอนเนี่ยเขาก็เลยได้บอกว่ากองทัพเรือนี่หว่าเราเนี่ยโดนล้อมไว้หมดแล้วนะเว้ยล็อกเองเนี่ยเขาก็เลยบอกว่างานยากแล้วสินะแบบนี้เฮ้ยพวกแกนี่มันไม่ใช่เวลามาตีกันแล้วนะรีบเตรียมตัวออกเรือกันได้แล้วพอหลังจากที่หนวดขาวเนี่ยโผล่ขึ้นมาได้ใช่ป่ะเขาเลยได้บอกว่ากองทัพเรือมาแล้วงั้นเหรอมาเร็วจริงแฮะข้อมูลเรารั่วงั้นเหรอวะล็อกเองเนี่ยคือเหมือนกับว่าเปลี่ยนคำสั่งกระทันหันพอเห็นกองทัพเรือใช่ไหมเขาเลยได้บอกว่าเฮ้ยไม่ต้องหนีแล้วพวกมึงออกเรือแล้วก็เตรียมตัวรบกันได้เลยคือแทนที่จะออกเรือหนีกับออกเรือเข้าไปประจันหน้ากองทัพเรือใช่ไหมแล้วก็มีคำสั่งเดียวคือจมเรือพวกมันแล้วก็ชิงทุกอย่างมาให้หมดนะครับไม่ให้เหลืออะไรเลยหลังจากนั้นเนี่ยล็อกก็ได้เริ่มทำการตามแผนที่เขาวางไว้เลยซึ่งก็มีการเขียนไว้นะว่าหลังจากที่กลุ่มล็อกเนี่ยก่อตั้งขึ้นมาอย่างเป็นทางการใช่ปะเพียงแค่2ปีเท่านั้นเนี่ยคดีบุกโจมตีที่บันทึกเอาไว้ได้เนี่ยมีถึง16คดีเลยนะสำหรับการที่กลุ่มโจรสลัดล็อกก่อเรื่องเอาไว้แล้วก็มีเรือที่ถูกจมไปเนี่ย76ลำเลยนะครับรวมถึงท่าเรือที่ถูกเผา14แห่งและเมืองที่พินาศนะครับหรือว่าพังพินาศเนี่ย5แห่งแล้วก็ประเทศที่ล่มสลาย1ประเทศละเมิดกฎหมายของโลกมาตรา 98 นะครับจนกลายเป็นคดีพิเศษ 3 คดีเลยนะแล้วก็ประวัติอาชญากรรมที่ถูกลบทิ้งไปอีกรวมๆแล้วประมาณ 25 คดีเลยทีเดียวซึ่งเรียกได้ว่าเป็นวายร้ายที่แบบว่าคดีอุกฉกรรจ์นี่เยอะมากๆนะครับและในภายหลังนะครับทะเลเนี่ยกลายเป็นของเจ้าแห่งโจรสลัดโกดีโรเจอร์ก็จริงใช่ปะแต่ในช่วงเวลาไม่กี่ปีที่พวกเขาเหล่านี้ใช่ปะออกมาตะลุยไปทั่วนะครับก็อาจเรียกได้ว่ามันเป็นยุคสมัยของล็อกเลยทีเดียวนะครับก่อนที่จะมาถึงโรเจอร์ใช่ปะ โลกใหม่ที่เกาะเอนิจินะครับเราจะได้เห็นว่ามีคนเนี่ยแหกปากโวยวายขึ้นมาอีกแล้วว่าคิดจะทำอะไรน่ะถอยไปเดี๋ยวนี้เลยนะฮาเราประเทศนี้เนี่ยมันไม่ได้เข้าร่วมรัฐบาลโลกสำหรับพวกเราแล้วเนี่ยมันคือดินแดนนอกกฎหมายหรือว่าดินแดนที่ไร้กฎหมายใช่ไหมผู้คนที่อาศัยอยู่ในประเทศนี้เนี่ยคือไม่มีสิทธิ์ที่จะมีสิทธิมนุษยชนเหมือนกับคนทั่วไปหรอกนะฮาเราเองนะครับที่ดูเหมือนว่าจะมาช่วยคนบนเกาะนี้จากพวกรัฐบาลโลกเนี่ยเขาก็เลยได้บอกว่ามันเป็นอย่างนี้ได้ยังไงรัฐบาลโลกเนี่ยมันไม่ใช่กฎของโลกซะหน่อยนะเว้ยปล่อยคนพวกนั้นไปเถอะนะประเทศนี้เนี่ยคือพันธมิตรกับประเทศเอลบัฟของเราเลยนะที่เคยช่วยเราไว้ตอนอดอยากโดยที่ไม่ได้หวังสิ่งตอบแทนอะไรเลยพวกเขาคือผู้มีพระคุณของเราอย่างแท้จริงซึ่งคนที่ถูกจับมัดไว้เนี่ยเขาก็เรียกว่าราชาฮาเราช่วยพวกเราด้วยเถอะนะอะไรทำนองนี้ใช่ปะฮาเราเองก็เลยบอกว่าเนี่ยแหละมันคือเวลาแห่งการตอบแทนบุญคุณข้าจะไม่ขยับไปจากตรงนี้เลยนะถ้าพวกแกเนี่ยไม่ปล่อยคนพวกนั้นไปรัฐบาลโลกเนี่ยเขาเลยได้บอกว่าฮาเราถ้าว่ากันตามจริงแล้วล่ะก็นะพวกแกเอลบาฟตอนนี้เนี่ยก็ยังเป็นแค่ประเทศที่กำลังยื่นคำขอเข้าร่วมเป็นสมาชิกของรัฐบาลโลกอยู่เลยไม่ใช่หรอถ้ามาช่วยพวกเราเนี่ยมันก็ยังพออารมณ์อร่วยกันได้นะแต่ถ้ามาปกป้องประเทศนอกสังกัดความหวังที่อยากจะเข้าร่วมมาเป็นสมาชิกของรัฐบาลโลกเนี่ยมันก็จะดับวูบไปในทันทีเลยนะเว้ยฮาเราพอหลังจากที่รัฐบาลโลกเขาพูดแบบนี้ใช่ปะเขาก็ยิงปืนเข้าไปใส่แขนผู้หญิงคนหนึ่งนะครับโดยที่เขาบอกว่าบอกให้หลีกไปไงล่ะฮาเราแกอย่ามาขวางทางพวกเรานะเว้ยฮาเราเนี่ยก็เริ่มฉุนแตกแล้วแล้วเขาก็เลยบอกว่าไอ้ขยะพวกนี้นี่มันไม่ใช่คนด้วยซ้ำแล้วเขาก็เริ่มบุกเข้าไปทำลายเรือของรัฐบาลโลกใช่ปะก็เลยได้มีการเขียนไว้ว่าฮาเรากษัตริย์แห่งเอลบาฟได้เผยท่าแท้เล่นละครว่ามีไมตรีต่อรัฐบาลโลกแต่กลับพังเรือรบของรัฐบาลโลกที่ไร้ความผิดจนมันจมทะเลลงไปเลยใช่ปะข่าวนี้เนี่ยคือมันถูกตีพิมพ์ในข่าวในวารสารเศรษฐกิจโลกนะครับต่อมาจะ เอลบาฟร้านเหล้าของอีด้านะครับก็มีคนเนี่ยพูดขึ้นมาว่าฉันเนี่ยก็บอกแกแล้วไงฮาเราว่านั่นเนี่ยมันคือสันดานของรัฐบาลโลกก็น่าจะเป็นล็อกกันแหละไปดื่มที่ปราสาทแกกันเถอะฮาเราและหลังจากนั้นใช่ปะฮาเราก็เลยได้บอกว่าพูดอะไรบ้าๆน่ะล็อกเจ้าเนี่ยกลายเป็นจอมวายร้ายที่โด่งดังสักขนาดนี้แล้วเนี่ยข้าจะไม่ยอมให้เจ้าเนี่ยเข้าอาณาจักรเราได้หรอกนะซึ่งล็อกเองก็เลยบอกว่าก็เอาทั้งอาณาจักรของแกเนี่ยมาอยู่ฝั่งเดียวฉันซะเลยสิฮาเรายอมใจอ่อนซะทีเถอะนะฮาเรายอมมาเป็นพวกเดียวกันเถอะนะฉันเนี่ยทนดูสภาพแกก้มหัวให้กับรัฐบาลโลกต่อไปไม่ไหวแล้วนะเว้ยเพื่อนฮาเราเองเนี่ยพอได้ยินแบบนี้เขาเลยได้บอกว่าสักวันเนี่ยฉันจะพาเอลบาฟเข้าไปเป็นสมาชิกของรัฐบาลโลกให้ได้เลยล็อกเองก็เลยบอกว่าไอ้มุกโกนหัวเพื่อที่จะแสดงความจริงใจ นี่มันวัฒนธรรมแถวไหนกันฟ้าฮาเราเองเขาเลยได้บอกว่ากราฟเองเนี่ยก็หัวเราะใหญ่เลยเหมือนกันล็อกเองพอพูดถึงกราฟเนี่ยเขาก็เลยได้บอกว่ากราฟงั้นเหรอเจ้านั่นเองเนี่ยมันก็เกลียดพวกเบื้องบนน่าดูเลยนะมันน่าจะมาเป็นโจรสลัดให้รู้แล้วรู้รอดกันไปเลยนะไม่น่าจะไปเป็นกองทัพเรือเลยฮาเราเนี่ยเขาเลยได้บอกว่ากองทัพเรือเนี่ยมันเป็นองค์กรขนาดใหญ่ใช่ไหมถึงจะมีพวกสวะปนอยู่บ้างแต่พวกเขาเนี่ยก็เป็นกองทัพอันทรงเกียรติที่ช่วยเหลือผู้คนทุกวี่ทุกวันเลยนะหลังจากจอห์นใจแอนเนี่ยก็จะมีทหารเรืออีกหลายคนเหมือนกันที่จะมาจากเอลบัฟของเราถ้าเขาสามารถส่งนักรบที่มีพลังเหลือเฟือของอาณาจักรนี้เนี่ยไปร่วมเข้ากองทัพเรือได้มากกว่านี้แล้วก็นะก็คงจะทำประโยชน์ให้กับผู้คนได้มากมายแท้ๆเลยซึ่งดูเหมือนว่าฮาเราเนี่ยจะส่งนักรบของเอลบาฟนะครับที่มีพละกำลังแข็งแกร่งใช่ไหมหรือว่าคนยักษ์กันแหละไปเป็นหน่วยคนยักษ์ของรัฐบาลโลกหรือว่ากองทัพเรือนั่นเองซึ่งเราเนี่ยก็เคยสงสัยอยู่พักหนึ่งเลยนะว่าเอ้ยกองทัพเรือเนี่ยมันไปเอาคนยักษ์มาเป็นทหารเรือได้ยังไงหรือว่าทหารเรือที่เป็นคนยักษ์เนี่ยคือมันมาจากเอลบาฟหรือเปล่าหรือมันมาจากที่อื่นด้วยเพราะว่าคนยักษ์เนี่ยมันก็มีมาจากที่อื่นด้วยเช่นเดียวกันใช่ไหมซึ่งล็อกเองพอได้ยินแบบนี้เนี่ยเขาก็เลยบอกว่าแค่คิดก็ขนลุกแล้วว่าฮาเราแกทำอะไรของแกวะนี่เธออีด้าก็ช่วยกล่อมเจ้านี่ให้หน่อยสิซึ่งอีด้าเองเนี่ยเขาก็เลยหันกลับมาบอกว่านั่นสินะถ้าฮาเราเป็นลูกของเขาแล้วก็เขาเนี่ยก็คงจะเตือนฮาเราไว้ว่าให้เลือกคบเพื่อนดีๆหน่อยอะไรทำนองนี้ใช่ป่ะล็อกเองก็เลยบอกว่าเฮ้ยอย่าพูดอย่างนั้นดิอีด้าใช่ป่ะเราจะได้เห็นว่าเด็ก3คนเนี่ยนั่งอยู่ด้วยกันนั่นก็คือฮัตลูดินแล้วก็โลกิรวมถึงมาโต้ด้วยนะครับซึ่งคนที่ชื่อมาโต้เนี่ยคาดว่าปัจจุบันน่าจะเป็นเจ้าของร้านเหล้านะครับที่อยู่ในโยมาโลกใช่ปะที่เราเห็นในอนิเมะเลยนะครับที่เขาคุยกับโคลอนนั่นแหละเนาะต่อมานะครับ ศูนย์บัญชาการใหญ่ของกองทัพเรือก็มีคนเนี่ยพูดกันว่าแค่คนยักษ์นอนพลิกตัวสักหน่อยเนี่ยก็แทบจะทับมนุษย์ที่อยู่ข้างๆจนตายได้หมดแล้วนะถ้าทำให้โกรธขึ้นมาแล้วก็คงจะอันตรายถึงชีวิตน่าดูเลยคิดว่าเจ้าพวกนั้นเนี่ยจะอยู่ร่วมกับมนุษย์ได้จริงๆงั้นเหรอฉันโดนว่ามาแบบนั้นนะแล้วก็มีคนเถียงมาว่าโดนว่าอะไรกันวะไม่ต้องมาอ้างเลยก็จะเป็นกราฟแล้วก็เซนโงคุรวมถึงทางด้านซึรุด้วยคุยกับคุณคองอยู่นั่นเองซึ่งกราฟในเวลานั้นเนี่ยคือเป็นพลเรือโทอยู่ใช่ป่ะแล้วก็ในอนาคตก็จะเป็นปู่ลูฟี่แล้วก็เซนโงคุเองก็เป็นพลเรือโทและอย่างที่เรารู้กันดีว่าอนาคตเนี่ยเฮียแกก็มาเป็นจอมพลของกองทัพเรือนะครับรวมถึงซึรุนะครับหรือว่าโอซึรุใช่ไหมเขาก็เป็นพลเรือโทใช่ป่ะแต่อนาคตเนี่ยเขาก็มาเป็นเสนาธิการใหญ่ของกองทัพเรือเนาะส่วนคุณคองในเวลานั้นเนี่ยก็เป็นพลเรือเอกคองนะครับแล้วก็ในอนาคตก็จะมาเป็นผบ.ใช่ไหมหรือว่าทหารสูงสุดคองนั่นเองซึ่งกราฟเนี่ยเขาได้บอกว่าแค่ให้เข้าร่วมกองทัพเรือเนี่ยไม่น่าจะมีปัญหาอะไรไม่ใช่หรอคุณคองเซนโงคุก็เลยสนับสนุนคำพูดของกราฟโดยที่บอกว่าฮาเราเนี่ยเป็นชายผู้ที่ซื่อสัตย์นะและเอลวาฟเองเนี่ยมันก็กำลังพยายามที่จะปรับเปลี่ยนประวัติศาสตร์ของตัวเองอยู่จะไม่ให้โอกาสหน่อยหรอคุณคองโอซึรุหรือว่าคุณซึรุเนี่ยเขาก็เลยบอกว่ามีข่าวหรือว่าล็อกเนี่ยชวนเขาเข้ากลุ่มไปแล้วหลายครั้งต่อหลายครั้งเลยนะถ้าเกิดว่าฮาเราเกิดเปลี่ยนใจไปเข้ากลุ่มขึ้นมาจริงแล้วก็ไม่รู้ว่ากองทัพเรือของเราเนี่ยจะมีกำลังพอที่จะหยุดพวกนั้นได้หรือเปล่านะคุณคองซึ่งคุณคองเองเขาก็เลยได้หันกลับไปด่าไอ้3คนนี้ว่าก็เข้าใจอยู่หรอกนะแต่ก็ลำบากใจจริงๆเลยนะต้องมาเป็นคนกลางแบบนี้เนี่ยมัน พูดลำบากเหมือนกันนะเว้ยไอเด็กบ้าเพราะว่าในเวลานั้นเนี่ยคือกราฟเซนโงคุหรือว่าโอซึรุหรือว่าคุณซึรุเนี่ยก็ยังเป็นเด็กกว่าคุณคองใช่ไหมคุณคองเขาเลยได้บอกว่าความป่าเถื่อนของพวกนั้นเนี่ยก็ถูกจารึกไว้อย่างชัดเจนในประวัติศาสตร์ซึ่งน่าจะหมายถึงไอกองค้อนยักษ์กันเลล่าของชนเผ่าเอลบาฟหรือเปล่าที่เป็นกองค้อนต่อเรือของคนยักษ์อะเนาะซึ่งกราฟเนี่ยก็เลยได้เถียงไปว่าฉันถึงอยากได้พวกเขาเนี่ยมาเป็นกองกำลังไงเราคุณคองมันจะได้แบบว่าช่วยให้พวกเราเนี่ยมีกำลังมากขึ้นและเลิกที่จะถ่วงเวลาได้แล้วยอมให้เอลบาฟเนี่ยเข้ามาเป็นสมาชิกของรัฐบาลโลกได้แล้วคุณคองเองเนี่ยก็เลยได้อธิบายไปดีๆว่าถ้ากูเป็นคนตัดสินใจเองเนี่ยก็คงจะไม่มาลำบากใจแบบนี้หรอกนะกราฟเพราะว่ากูไม่ได้ตัดสินใจเองเบื้องบนต่างหากที่เขาตัดสินใจกันมันช่วยอะไรกันไม่ได้ เกาะฮาจิโนสึนะครับโดยที่เวลานั้นเนี่ยก็จะเป็น 42 ปีก่อนใช่ปะที่ฮาจิโนสึเหล่าโจรสลัดเนี่ยต่างแหกปากโวยวายว่าเฮ้ยเกิดเรื่องใหญ่แล้วเรื่องใหญ่เลยนี่หว่ากัปตันกลุ่มโจรสลัดคุจาหรือชาคุยาคุวางมือจากตำแหน่งแล้วเป็นที่เรียบร้อยซึ่งเขาก็เสียใจมากเพราะว่าแปลว่าโอกาสที่พวกเขาจะได้เจอในทะเลเนี่ยก็คงจะกลายเป็นศูนย์แล้วแน่นอนที่จะได้เจอแช็กกี้ใช่ปะซึ่งแต่ละคนเนี่ยก็บอกว่าโอ้โหสิ้นหวังหมดแล้วอุตส่าห์ออกทะเลมาเพราะฝันว่าสักวันหนึ่งเนี่ยอาจจะโดนกลุ่มโจรสลัดคุจาหรือมีชาคุยาคุเนี่ยปล้นแท้ๆเลยซึ่งก็มีคนบอกว่าใช่เลยความฝันในวัยเด็กของพวกเขาเนี่ยป่นปี้ไปหมดแล้วเพราะว่าแช็กกี้วางมือใช่ไหมหลังจากนั้นก็จะตัดมาที่บิ๊กมัมแล้วก็ทางด้านยายเนียวนะครับหรือว่ากอริโอซาใช่ป่ะยายเนียวเขาได้บอกว่าคิดจะทำอะไรกันเนี่ยแช็กกี้ซึ่งบิ๊กมัมเนี่ยให้ความเห็นว่าก็คงออกมาไล่ตามหาผู้ชายเหมือนกับเธอแหละมั้งกอริโอซาพูดอย่างกับว่าผู้หญิงเกาะสตรีนี่ไม่ดีเลยนะสำหรับแม่ใหญ่บิ๊กมัมและบิ๊กมัมเนี่ยเขาก็เลยได้พูดต่อว่าสุดท้ายเกาะสตรีก็คงพ่ายแพ้ต่อความรักสินะซึ่งกอริโอซาเขาเลยได้บอกว่าคนที่เบ่งลูกรัวๆเป็นป๊อปคอร์นอย่างเธอเนี่ยจะไปเข้าใจความทรมานจากพิษของรักได้ยังไงกันเล่าบิ๊กมัมแต่ไม่อยากจะเชื่อเลยนะว่าเด็กคนนั้นเนี่ยจะป่วยเป็นไข้ใจได้แบบนี้ถ้าอีกฝ่ายเป็นโรเจอร์แล้วก็ฉันจะไม่ยอมยกโทษให้กับยายแช็กกี้เลยแหละกอริโอซาเขาชอบโรเจอร์อยู่ใช่ไหมเขาก็เลยหนีออกมาจากเกาะเนาะซึ่งในฉากนี้เราจะได้เห็น3เด็กแสบของลูกบิ๊กมัมด้วยนะครับนั่นก็คือคาตาคุริแล้วก็ไดฟุกุนะครับรวมถึงโอเว่นด้วยที่อยู่ในฉากนี้นะครับซึ่งเท่ากับว่าลูกบิ๊กมัมในตอนนั้นเนี่ยน่าจะมี5คนนะครับคือ2คนแรกนั่นก็คือเปโรสเปโลนะครับมันน่าจะออกมาก่อนแล้วเพราะว่ามันเป็นลูกชายคนโตแล้วก็เป็นลูกคนแรกด้วยรวมถึงชาลอตคอมโพสนะครับที่เป็นลูกสาวคนที่1แล้วก็เท่ากับว่าเป็นลูกคนที่2ของบิ๊กมัมใช่ไหมก็น่าจะอยู่ในช่วงเวลานั้นด้วยแต่ก็อาจจะมีลูกคนอื่นอีกเราก็ไม่รู้ใช่ปะแต่ในฉากนี้เราเห็นแค่ไอ้3เด็กแสบของบิ๊กมัมเท่านั้นเองแล้วก็จะตัดฉากมาที่มิสบักกิ้งนะครับผมเขาเนี่ยได้คุยกับหนวดขาวใช่ไหมเขาได้บอกว่าจะหน้าไหนเนี่ยก็พูดแต่เรื่องของแช็กกี้แช็กกี้อยู่ได้น่าเบื่อจังเลยเนาะนิวเกตดีใจจังเนาะที่เธอเนี่ยมีแต่ฉันคนเดียวนะนิวเกตซึ่งตัวของหนวดขาวก็เลยบอกว่าซะที่ไหนกันล่ะบักกิ้งฉันเนี่ยไม่เคยหลงในตัวเธอสักครั้งเลยนะแล้วก็มิสบักกิ้งเนี่ยเขาเลยได้บอกว่าว่าไงนะ นี่ฉันเชียวนะนิวเกตมิสบักกิ้งที่บุรุษมากมายเนี่ยต่างหมายปองเชียวนะและหนวดขาวก็เลยบอกว่าแบบนั้นเนี่ยมันก็ดีแล้วไม่ใช่เหรอเธอจะได้ไม่เหงาไงแต่บักกิ้งแฮมเนี่ยเขาเลยได้บอกว่าไม่เอาอ่ะฉันอยากจะได้เธอคนเดียวมากกว่านะนิวเกตและต่อมาเราจะได้เห็นว่าคนในเกาะฮัจิโนสึเนี่ยต่างแหกปากนะครับว่าเกิดเรื่องใหญ่แล้วเกิดเรื่องใหญ่จริงๆซึ่งก็มีคนถามว่ามีอะไรซึ่งคนที่ดูลาดราวเนี่ยเขาได้บอกว่าพบเรือของกลุ่มโจรสลัดคุจาที่ชายฝั่งใช่ปะและเราจะได้เห็นนะครับว่าทางด้านแช็กกี้หรือว่าชาคุยาคุเนี่ยเขาลงมาจากเรือนะครับเขาเนี่ยขอบใจโทริโทมะใช่ไหมเขาบอกว่าส่งแค่นี้ก็พอแล้วซึ่งแน่นอนนะครับว่าพวกกลุ่มโจรสลัดสตรีเนี่ยก็ต่างตกใจว่านี่มันคือเกาะโจรสลัดงั้นหรออะไรทำนองนี้ใช่ปะแล้วก็อย่างที่เรารู้กันดีว่าสุดท้ายแล้วโทริโทมะเนี่ยก็กลายเป็นกัปตันของกลุ่มโจรสลัดคุจาแล้วก็ได้บอกให้แช็กกี้เนี่ยรักษาเนื้อรักษาตัวด้วยใช่ไหมแล้วก็มีการเขียนระบุไว้ในตอนนี้ด้วยนะว่าเรื่องในวันนี้เนี่ยอาจเป็นหนึ่งในเหตุการณ์สำคัญที่สุดของเกาะโจรสลัดฮาจิโนสึเลยก็ว่าได้แม้ว่าจะมีสถานที่อื่นให้เลือกอีกมากมายแต่ไอดอลแสนงามผู้ที่ทำให้โลกเนี่ยหลงไหลเนี่ยกลับเลือกที่จะย่างกายเข้ามาสู่รังของเหล่าอสูรร้ายกระหายเลือดแห่งนี้ทุกคนเนี่ยต่างแตกตื่นไปตามๆกันนะครับแล้วก็มีโจรสลัดเนี่ยคือมาลายล้อมตัวของแช็กกี้มากมายนะครับโดยบางคนก็เรียกว่าเทพธิดามาโปรดแล้วสิตายตรงนี้เนี่ยก็ไม่เสียดายแล้วบางคนก็บอกว่าทำไมกันครับทำไมคุณเนี่ยต้องมาที่เกาะโสโครกแบบนี้ด้วยจะเดินเข้าไปลึกกว่านี้เนี่ยไม่ได้อีกแล้วนะบางคนก็บอกว่าแย่ละสิความสวยเจิดจ้าเกินไปจนน้ำตาไหลจนมองอะไรไม่เห็นแล้วเนี่ยบางคนก็บอกนี่มันตัวจริงหรือความฝันวะเนี่ยอีกคนนึงก็บอกว่าหรือว่าคิดจะมาเข้ากลุ่มโจรสลัดล็อกกันครับเหมือนกับท่านกอริโอซ่าเลยและหลังจากนั้นเราจะได้เห็นเสียงลายล้อมนะครับที่เหล่าโจรสลัดหลายคนเนี่ยต่างบอกว่าสวยจัดงดงามจัดสุดแจ่มอะไรอย่างนี้ใช่ไหมซึ่งสุดท้ายแล้วเนี่ยทางด้านแช็กกี้หรือว่าชาคุยาคุเนี่ยเขาเลยได้บอกว่าเปล่าเขาไม่ได้มาเข้ากลุ่มโจรสลัดล็อกเขาแค่อยากจะมาอาศัยอยู่ที่นี่สักพักหนึ่งนะครับเพราะว่าเขาเองเนี่ยก็ถือว่าเป็นโจรสลัดใช่ไหมถึงแม้ว่าจะวางมือจากวงการไปแล้วแต่ก็ยังโดนกองทัพเรือเนี่ยตามล่าอยู่ดีก็เลยอยากจะมาซ่อนตัวอยู่ที่นี่สักหน่อยเนี่ยจะช่วยปกป้องเขาได้หรือเปล่าก็คือปล่อยเสน่ห์ให้กับชายโฉดบนเกาะนี้เนี่ยปกป้องเขาใช่ไหมและสุดท้ายแล้วชายโฉดพวกนี้ก็เลยบอกว่าจะปกป้องสุดชีวิตเลยซึ่งแช็กกี้เนี่ยเขาเลยได้บอกว่าแต่ที่นี่เนี่ยมันเหม็นไปหน่อยนึงอ่ะก็มีคนบอกว่าเดี๋ยวทำความสะอาดให้ใช่ไหมแล้วก็มีการบ่นด้วยว่าฉันก็อยากมีร้านเหล้าสักร้านนึงนะก็มีชายโฉดเนี่ยบอกว่าเดี๋ยวสร้างให้ไม่รีรอเลยครับและเดี๋ยวเอาดอกไม้เนี่ยมาประดับให้ด้วยนะครับอะไรทำนองนี้ใช่ป่ะและสุดท้ายแล้วเนี่ยก็จะได้เห็นว่ากลุ่มโจรสลัดล็อกเนี่ยเดินมาดูนะครับว่าเฮ้ยพวกมึงเนี่ยแตกตื่นอะไรกันโดยที่ถามไปว่าเฮ้ยมีเรื่องอะไรกันวะทำไมเสียงเอะอะดังไปหมดเลยซึ่งทางด้านดอนมารอนนะครับเขาก็เลยได้บอกว่าไอ้โง่พวกนี้เนี่ยมาสุมหัวแหกปากอะไรกันวะหนวกหูซะจริงเลยแล้วก็มีคนออกตัวใช่ไหมว่ากลุ่มโจรสลัดล็อกทุกท่านครับแย่แล้วได้โปรดอย่าโกรธเลยนะครับคุณล็อกพวกเราทำตามอำเภอใจเองครับลงโทษพวกเราได้เลยแต่ได้โปรดเถอะนะอนุญาตให้เธอคนนั้นเนี่ยอาศัยอยู่ที่เกาะนี้ด้วยเถอะพอล็อกมาถึงนะครับล็อกก็เลยตะโกนเลยว่าอะไรวะเนี่ยคือเห็นร้านแบบใหญ่โต เลยใช่ไหมแล้วก็มีการเขียนระบุไว้แหละว่าที่นี่คือร้านที่เล่าขานสืบต่อกันมาในเกาะฮาจิโนสึเจ้าของตำนานคิวยาวจนต้องรอเป็น1เดือนเลยนะครับและนั่นก็คือบาร์ต้มตุ๋นของแช็กกี้นั่นเองใช่ไหมและตัวของแช็กกี้เนี่ยก็เดินออกมาต้อนรับลูกค้านะครับโดยที่แต่งตัวแบบสุดเด็ดออกมาเลยทีเดียวเขาเนี่ยได้บอกว่าดีใจจังเลยยินดีต้อนรับสู่ร้านแช็กกี้นะพวกคุณเนี่ยเป็นลูกค้ากลุ่มแรกของร้านนี้เลยคงจะมาช่วยอุดหนุนเหล้าฉันใช่ไหมคุณล็อกพอแช็กกี้เนี่ยเดินออกมาด้วยชุดแบบนี้ใช่ไหมสุดเซ็กซี่แบบนี้มันก็เลยทำให้กลุ่มโจรสลัดล็อกไม่ว่าจะเป็นดอนมาลอนหรือว่าตัวของล็อกเองแล้วก็หนวดขาวนะครับรวมถึงชิกกิกัปตันจอนรวมถึงเคียวด้วยเนี่ยต่างแบบทำตาเป็นรูปหัวใจเหมือนซันจิเหมือนโดนกระชากหัวใจเข้าไปอย่างจังใช่ไหมแล้วเขาก็เลยตะโกนออกมาพร้อมกันว่ามันมีนางฟ้าอยู่ที่นี่ด้วยเหรอวะเนี่ยแล้วก็มีการอธิบายต่อว่าดอกโบตันหรือว่าชาคุยาคุที่เบ่งบานกลางดินแดนที่รกร้างและแห้งแล้งแบบนี้เนี่ยได้ทำให้เกาะเนี่ยชุ่มชื้นมากขึ้นในชั่วพริบตาเลยนะครับและดูเหมือนว่าล็อกจะเข้ามาที่ร้านใช่ไหมแล้วก็ได้มีการเขียนระบุต่อว่าในไม่ช้านะครับตัวของแช็กกี้เนี่ยก็ได้กลายเป็นที่รักของเหล่าโจรสลัดในเกาะนี้ไปแล้วจนเป็นดุจดั่งสมบัตินะครับที่อาจจะหาสิ่งใดเนี่ยมาทดแทนได้ยากมากและสมบัตินี้เนี่ยย่อมนำมาสู่การแย่งชิงซึ่งแช็กกี้ในเวลานั้นเนี่ยคืออยากจะเปิดเหล้าใช่ไหมแต่เปิดไม่ออกก็ดูเหมือนว่าจะมีคนอาสาเปิดให้เต็มที่เลยนะครับล็อกเองที่เข้ามาเนี่ยก็คือรู้สึกดีใจแล้วก็รู้สึกชอบมากเลยได้บอกว่าร้านนี้นี่มันหอมจริงๆเลยนะและสุดท้ายเนี่ยก็จะตัดมาที่ดินแดนศักดิ์สิทธิ์แมรี่จัวนะครับผมคือตัดมาที่ห้องแห่งอำนาจก็คือห้าผู้เฒ่าเซตเก่าซึ่งในเวลานั้นเนี่ยก็ยังมีเซนต์แซคเทิลอยู่ใช่ไหมก็ได้มีการคุยกันแหละว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยก็ไปบอกฮาเราตามนี้นะหากพวกเจ้านักรบคนยักษ์แห่งเอลบัฟทำตามเงื่อนไขได้สำเร็จแล้วก็เราขอสัญญาเลยว่าจะยอมรับประเทศของพวกเจ้าเนี่ยเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของรัฐบาลโลกซึ่งคนนั้นเนี่ยก็คือตัวของมาร์คใช่ไหมหรือว่าชื่อเต็มๆของเขานั่นก็คือเซนต์มาคัสมาร์คนะครับเขาได้บอกว่างั้นก็จงไปบอกฮาเราด้วยว่าจงฆ่าล็อกให้ได้ซะและข้อเสนอที่ฮาเราส่งมาเนี่ยเราจะพิจารณาให้เป็นพิเศษนั่นเองนะครับอันนี้ผมเติมให้นะก็กลายเป็นว่าคือมีเงื่อนไขโดยที่ตัวของฮาเราเนี่ยต้องไปฆ่าล็อกประเทศเขาถึงจะได้ร่วมในรัฐบาลโลกแต่ดูเหมือนว่าณตอนนี้ประเทศเอลบาฟเนี่ยมันไม่ได้เป็นสมาชิกของรัฐบาลโลกด้วยซ้ำก็คาดการได้เลยว่าล็อกเองเนี่ยไม่ได้ถูกสังหารโดยทางด้านฮาลาวและฮาลาวเองก็คงจะไม่มาสังหารเพื่อนเขาอย่างล็อกแน่นอนนะครับก็คิดว่าน่าจะไม่ได้เกิดข้อตกลงหรือว่าดีลนี้ขึ้นเนาะเพราะว่าฮาลาวน่าจะไม่ทำแต่เหตุผลที่ไม่ทำเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าเพราะอะไรหรือว่าล็อกตายก่อนนะครับที่จะได้ทำก็ได้นะครับเพราะว่าแช็กกี้ที่ดุจดั่งเป็นสมบัตินี้เนี่ยอาจจะเป็นชนวนที่ทำให้เกิดศึกก็อดวัลเล่ก็ได้นะซึ่งในประเด็นนี้เดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันก็แล้วกันนะครับเราอาจจะคาดการผิดก็ได้ว่าสิ่งที่เผ่ามังกรฟ้ามาขโมยที่เกาะฮาจิโนสึเนี่ยอาจจะไม่ใช่ผลปีศาจแต่อาจจะเป็นตัวของเจ๊สุดสวยคนนี้ไปก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะครับมันเลยทำให้เกิดมีการระบุเอาไว้นะครับว่าสมบัติที่ย่อมนำมาสู่การแย่งชิงใช่ไหมซึ่งตรงนี้ก็ไม่รู้ว่ามันจะเป็นต้นเหตุของศึกก็อดวัลเล่และทำให้ล็อก โดนกราฟและโรเจอร์ปราบในเหตุการณ์นั้นก่อนที่ฮาเราเนี่ยจะรับข้อเสนอของทางด้านห้าผู้เฒ่านี้ไปหรือเปล่านะครับตรงนี้ก็มีประมาณเท่านี้ละกันสำหรับมังงะวันพีชในตอนที่ 1157 นะครับก็ถ้ามีตรงไหนตกหล่นหรือว่าพูดผิดยังไงเนี่ยขออภัยด้วยกันละกันสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมก็สำหรับวันนี้ไปเว้ย